ฮุนไดกระจังหน้าโฟล์คปี สองพันสิบเก้า รถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ตอนนี้เรามีให้เลือกถึง สี่ คัน ใครที่สนใจอยู่นะคะ ทุกคันมีความพิเศษแล้วก็รถสวยสภาพดีทุกคัน ที่สำคัญนะคะ วันนี้เราเอามาจัดโปรโมชั่นทุกคันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูภายนอกแล้วก็ภายในสำหรับ Hyundai H One สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันสิบเก้า คันนี้กันก่อนเลยนะ ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าโฟล์คปี สองพันสิบเก้า เป็นรุ่น Deluxe ที่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ด้านหน้าไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะล้อแม็กเดิมโรงงานนะ ยางเป็นยางมิชลินนะคะ ยี่ห้อมิชลินเลย ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ตัวนี้นะคะ ด้านข้างกระจกมองข้างสวยๆแบบนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ แล้วก็ด้วยรุ่นท็อปนะ จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้แบบนี้ค่ะ แล้วก็จุดเด่นของรุ่นท็อป Deluxe นะคะ จะต้องมีประตูสไลด์ไฟฟ้าเดิมติดตั้งจากโรงงานแบบนี้เลย ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังสี่แถว อ่ะแล้วก็คันนี้นะคะภายในนะคะ ความพิเศษคือพร้อมใช้งานเลยนะคะ ติดม่านให้เรียบร้อยแล้วรอบคัน จอ Android Touch Screen นะคะ ด้านหน้าสำหรับตรงกลางนะคะ จะเป็นจอออโต้ทุกอย่างติดตั้งมาจากศูนย์หมด รถครอบครัวตัวท็อปคันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็มาดูรุ่นเริ่มต้นนะคะ อย่างรุ่น Touring นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ save ราคา save เงินในกระเป๋านะคะ คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีจุดด้อยจุดเด่นกันตรงไหนบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำแบบนี้ นะคะ เป็นโฉมของปี สองพันสิบเก้า ด้านหน้านะคะ ไฟฮาโลเจนค่ะ อ่าแต่ก็ยังมีไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ด้านข้างล้อแม็กมาเดิมๆเลยโรงงานนะจ๊ะ แล้วก็คันนี้นะคะยางทั้งสี่เส้นปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แต่ตัวนี้จะไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะคะ ประตูนะคะจะเป็นประตู ธรรมดานะคะ ตัวนี้จะยังไม่ได้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า อ่าแต่ก็แน่นอนนะคะ จุดเด่นของฮุนไดนะคะ ก็คือหมูเบาะนะคะ สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย เบาะสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้นะคะ แล้วก็รุ่นทัวริงสังเกตง่ายๆเลยนะคะ กระจกเขาจะเป็นบานใหญ่ไปเลยแบบนี้ รุ่นเริ่มต้นคันนี้นะคะ Hyundai สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ รถครอบครัวนะคะ ในราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท คันนี้ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ เครดิตดีดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะ มาดูคันที่สามนะคะ ว่าความพิเศษของคันนี้นะคะ จะแตกต่างกันยังไง ตัวนี้ Hyundai H One สองจุดห้า Elite ค่ะ เป็นรุ่นรองท็อป ด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าโฟล์คแบบนี้ ปี สองพันสิบเก้า เช่นเดียวกัน ด้านหน้าไฟโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะล้อแม็กเดิมโรงงานแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็รุ่นรองท็อปตัวนี้นะคะ แน่นอนที่บอกว่ามีความพิเศษแต่ละคันไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้นะคะมีประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ ฝั่งซ้ายที่ติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ แล้วก็หมดปัญหานะคะสำหรับคนบอกว่ารถสูงนะ เพราะว่ามีบันไดไฟฟ้านะคะ ที่รองรับน้ำหนักตัวได้ถึง สองร้อยกิโลนะคะ แล้วก็ส่วนภายในนะคะ เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งเบาะสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา คันนี้รถสวยสภาพดีติดม่านแล้วรอบคัน ติดตั้งจอกลางมาให้เรียบร้อย คันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ เอาไปก็ขับแล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Hyundai H หนึ่ง สองจุดห้า Elite รุ่นท็อปปี สองพันสิบเก้า กระจังหน้าโฟล์กแบบนี้เลย เลขไมล์วิ่งไปเพียง เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ในราคา แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท จัดโปรโมชั่นกันไปเลยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เราเอามาจัดโปรโมชั่นกันนะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ แปดเก้าสามสี่ คันนี้ก็มีความพิเศษแตกต่างกันออกไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้ Hyundai H หนึ่ง สองจุดห้า Elite ปี สองพันสิบเก้า เช่นเดียวกันกระจังหน้าโฟล์กแบบนี้ด้านหน้าไฟโปรเจคเตอร์ คันนี้ได้สีดำทั้งคันนะคะ ภาษีนะต่อเรียบร้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนตัวนี้นะคะ ติดตั้งประตูสไลด์ไฟฟ้ามาถึง สอง ข้างนะคะ แล้วก็ภายในดูสวยดูใหม่มากๆเลยนะคะอ่าพรมพรมกระดุมปูให้เรียบร้อยรอบคัน เลขไมล์วิ่งไปเพียง สี่หมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นเอง ใครสนใจหารถสวยสภาพดีนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมแล้วนะคะ ในราคาสบายกระเป๋านะคะ ในราคาสบายกระเป๋าตัวนี้รุ่นรองท็อปปี สองพันสิบเก้า ในราคาเพียงแค่ เก้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทอ่าใครสนใจนะคะ Hyundai H หนึ่ง นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ เราเอามาจัดโปรโมชั่นนะคะ เครดิตดีดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลย ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัด มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่อีกต่างหากนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามกันโดยตรงตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ใครสนใจโปรโมชั่นดีๆนะคะ ราคาเด็ดๆแบบนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ